สวัสดีครับก็อยู่กับ AUM SOLO กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาอยู่ในเกม Samkok Reborn 3D นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสัตว์เทพซะหน่อยนะครับในเกม เพราะว่าผมเวลมา 55 พอดีแล้วโหมดสัตว์เทพมันเปิดพอดีนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเลยครับว่า การไปสู้สัตว์เทพนั้นเป็นยังไง นี่ครับ โหมดใหม่เปิดมาครับ dungeon สัตว์เทพนะครับ ผมก็ได้ตีไปแล้วครับ1รอบนะครับ ผมตีเลเวล1ไป1รอบแล้วนะครับ พอมันผ่านด่านปุ๊บมันก็จะปลดล็อกครับ มุมด้านซ้ายนะครับ มันก็จะเป็นเวล2เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมลองไปตีเวล2ดูนะ เดี๋ยวผมลองตีเวล2ดูก่อนว่าจะไหวหรือเปล่า เอ้ยต้องตีทหารก่อนหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ผมตีเวล1ให้ดูก่อนแล้วกัน แต่ผมชนะไปแล้วนะ นี่ ลุยอีก1รอบ พลังผมก็อยู่ประมาณ1ล้านนะครับ ตีไม่ยากนะ ชนะได้อยู่นะครับผม พลัง1ล้าน ผมก็ไม่ได้เติมอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเล่นสายฟรีมาตลอด อยู่เซิร์ฟ1ด้วย โอ้ นี่ครับเจอม้านิลมังกรปะเนี่ย เรียบร้อยครับ มันจะมีเวลาให้ด้วยนะ นี่เราก็จะได้เหรียญ แล้วก็ผลไม้ โอเค นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูสัตว์เทพครับ เดี๋ยวรับรางวัลก่อน โอเค นี่เลยครับ พอตีเสร็จปุ๊บมันก็จะให้นก เรามา1ตัวนะ นกทอง เป็นสัตว์สีฟ้านะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามีตัวอื่นอีกมากมาย นี่เลย ตัวแรกคือเขาแจกมาให้เรานะครับผม ตัวที่2นี่มันก็ ถ้าเกิดเรามี สัตว์เทพนะครับ มันก็จะมี stat เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ละอย่างมันก็จะเพิ่มไม่เหมือนกันนะครับผม แต่ละตัว นี่เพิ่ม แล้วก็นกมันก็จะมี skill ของมันด้วยนะครับ สัตว์เทพ อย่างตัวที่มันแจกมาคือ มันจะทำ damage เป็น skill เดียวนะครับ 560 damage เหมือนปล่อยลูกไฟออกมานะครับผม นี่เราก็จะเพิ่ม status ให้กับทีมเราด้วย โอ้นี่ดูดิ โห สัตว์ม่วง นี่เป็นสัตว์ม่วงนะ หมาไอตัวที่เราไปตีมาเมื่อกี้นี่แหละ อย่างโหดเลย สวยงามนะเนี่ย นี่ อันนี้อะไรอะตัวอะไร ปีสิงโตเหรอ ปีศาจสิงโต มันก็จะมี skill บอกนะครับ damage เดี่ยว damage หมู่ มันก็จะมีบอกนะ อันเห็นไหมมี damage ทีมตัวนี้ ตัวม้า นี่ครับ ต่อไปเต่าเลย เต่าก็จะเป็นแบบฟื้นฟูนะ ฟื้นฟูทีมนะครับผม อย่างโหดเลยนะ แต่มันสวยจริง นี่แหละครับ หงแดง หงแดงลิเวอร์พูลหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ เป็นสัตว์เทพนะ อันนี้ก็จะฟื้นฟูนะครับ ฟื้นฟูเลือดนะครับ ตัวนี้ครับ มีภารกิจให้ไปทำครับ สามารถรับฟรีได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภารกิจก่อน นี่เลยครับ แพ็คหงแดง นี่ มันจะเป็นภารกิจนะครับ ให้เราเก็บแต้ม ให้ครบ 80 แต้มนะครับ มันก็จะเปิดครับ 6 วัน 7 มันจะ 7 วัน มันก็จะมี quest เปิดออกมาเรื่อยๆนะครับผม เราก็ไปทำให้มันสำเร็จนะครับ มันจะได้แต้มมา ถ้าครบ 40 แต้มปุ๊บ มันก็จะได้ 40 เศษนะครับ 40 เศษก็จะคือไปทำนกได้ 1 ตัวนะครับผม ก็คือได้นกฟรีๆเลย 1 ตัวนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูสัตว์เทพกันต่อ หมาป่ายักษ์นะครับ หิมะ โอเค อันนี้จะทำอะไร อ๋อ เป็นสายโจมตีนะครับ โจมตีเดี่ยวนะครับ ทำ damage 800% เลยครับ มีโอกาสติด stun ด้วย 3 วินะครับผม สายโจมตีนะ หมาป่าหิมะ นี่มันตัวอะไรเนี่ย ทำ damage ทีมนะเนี่ย ทำ damage 400% นะ มีโอกาส โอเค เป็น skill เป็น damage ทีมแล้วกันครับผม นี่เลยโหไฮไลท์ มังกร จูหลง ฟื้นฟูพิโรธนะ เหมือนจะเพิ่มโกรธหรือเปล่านะครับผม โห สวยงามเลยนะ ผมชอบว่ะ มังกรด้วยอ่ะ แม่งยืนตัวเดียวเลยอ่ะ โคตรเท่เลย เดี๋ยวผมไปลองตีเลเวล 2 ดูนะ โอเค พลังผมจะไหวปะวะ มันให้สู้กับคนคุ้มกันก่อนปะเนี่ย มันน่าจะให้สู้กับคนคุ้มกันก่อนนะ พลังผม1 ล้านอะไหวเปล่า อุ้ยสงสัยจะไม่ไหวนะ หรือเปล่า ทีมผมไม่ได้มีแท้งด้วย โอเค อุ้ยเดียวครับ ลุยหลังอย่างเดียวเลยคนเดียวแล้วนะ บุกเดียว แถวหน้าก็จะมีตัวหลักกับโจโฉนะ ยืนคุ้มกันแถวหลัง โอเค เดียวครับไม่ตายก็สบายใจ ต้องผ่านอันนี้ไปก่อน น่าจะต้องผ่าน2คนนี้ไปก่อน มันเป็นองครักษ์สัตว์เทพเหรอ โอ้ยเดี๋ยวครับอย่าเพิ่งตายแล้วกัน ฮิวทันไหมเนี่ย ตัวหลักเกือบตายเนี่ย โหแถวหน้ามันสี่ตัวว่าจะยืนกันไม่ไหวแล้วเตียวครับต้องโดดมา เตียวครับมันเดอะแบกนะทีมผมอุ้ยจะตายแล้วล่ะ ไม่ผ่านแน่นอนเลยเตียวครับผมตาย โอ้โหไม่ไหว ไม่ไหวนะไม่มีแท้งเนี่ย ตายเลย ดับดิน เลเวล2ยังไม่ผ่านนะครับผม
โอกาสของผู้มีความสามารถมาแล้วใครจะสู้กับข้า
เดี๋ยวผมลองอัพก่อนนะโหเงินมันหมดแล้วอะ เงินเกลี้ยง อัพไปอัพไป จะอัพอีกทีแล้วลองไปลองสู้ดูนะว่าจะไหวหรือเปล่า อัพให้สุดครับอัพให้สุดสุดแล้ว ก็สุดแล้ว โหตรงนี้โอ้โหยังไม่อัพเลยอะ <laughs> อาวุธผมยังไม่อัพเลย เอาใครมาแทนดี
กายเป็นขุนนาง หากว่าจิตใจไม่แน่วแน่คล้อยตามทุกสิ่ง
เปลี่ยนฮกซุนออกแล้วกันเอาแท้งลง
ข้าก็แกร่งพอแล้ว
เอาแท้งลงนะ อุ้ยไปไหน ไม่มีแท้งลองดูครับว่าจะไหวเปล่า โอ้โหไม่น่าจะไหว แถวหน้าแม่งอึดมากๆอ่ะ โหโจหยินก็ล่วง โอเคน่าจะยังไม่ไหวนะด่าน2งั้นผม ตีด่านแรกไปก่อนดีกว่า จะออกไปทำไมเนี่ย งั้นก็ตีด่าน แรก drop ของไปก่อนนะ เพราะว่าพลังยังแก่งกล้ายังไม่แก่งกล้าพอ พลังน่าจะต้องขึ้น2 ล้านแน่นอนเลยว่า ถึงจะไหว ต้องประมาณ 4-5 ดาวแล้วมั้งตัว นี่เนี่ยตายเลย โอเคพอ drop อันนี้มาเดี๋ยวไปอัพ เดี๋ยวจะเอาไป อัพสัตว์เทพของเรากันนะครับ นี่ไงนกเอ้ยเป็นไงเมื่อกี้มี skill นกออกมาใส่ skill ช่วยนะ แต่โอ้โหไม่ดีเลยมันน่าจะมีแบบบินออกมาอย่างเงี้ย มันมีแค่แบบ cutscene รูปขึ้นเฉยๆเอง ที่ออกมา skill อะ ไม่เฟี้ยวเลยนะครับ ถ้าแบบเป็นบันทึกลับสามก๊กนี่คือมันจะออกมานะฟู่ใส่ skill โอเคพออัพ สู้สำเร็จก็รับ แล้วเราก็มาอัพ drop ของมาอัพสัตว์เทพของเรากันนะครับ10 ครั้งไปเลย10 ครั้งไปเลยอ๋อมันสุ่มด้วยนี่ โอเคอัพไว้ให้เต็ม อ้าวมีอัพเลเวลถัดไปด้วยนะ อัพต่อ โอเคครับ ถ้าเกิดน่าจะผ่านนี่อันนี้น่าจะอัพดาวขึ้นไปได้นะครับ โอเคถ้าอัพเป็น1ดาวก็จะได้พลังเพิ่มขึ้น มี2ช่องอุ้ย อีกเวล70มันก็จะเปิดอีกที่หนึ่งนะครับ โอเคครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ